คุณผู้ชมสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง THAMMACHAD วันนี้มีอะไรมาอยู่ข้างหน้ากล้องเราเนี่ยคือเยอะมากนะคะเด่นๆเลยก็คือนี่น้องก็อดซิลล่าของฉันเองค่ะ <laughs> แน่นอนค่ะวันนี้ตามปกคลิปเลยนะคะเราจะมาปั้นบัวลอยก็อดซิลล่า ชอบมากคุณผู้ชมถ้าเกิดใครได้ติดตามฉันตั้งแต่สมัยแรกๆนะก็จะรู้เลยว่าแบบดิฉันเนี่ย love นะฮะก็อดซิลล่าเป็นอย่างมากนะคะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาทำตามเทรนด์ที่เขากำลังฮิตกันวันนี้นะฮะช่วงนี้เขากำลังฮิตบัวลอยไงแล้วเราว่าเอ้ยเราจะปั้นบัวลอยอะไรดีนะความสามารถทางศิลปะเราก็ยังมีสูงอะไรเงี้ยก็เลยหันไปเห็นเฮ้ย ฝาผนังบ้านไม่ใช่ <laughs> หันไปเห็นก็อดซิลล่าค่ะก็วันนี้ก็เลยตัดสินใจมาปั้นบัวลอยก็อดซิลล่าให้ทุกคนดูกันค่ะแต่ขอบ่นก่อนนะวันนี้ฉันไปหาวัตถุดิบมานะฮะ วันนี้ฉันไปหาวัตถุดิบมานะคะก็คือค่อนข้างที่จะยาก นิดหนึ่งนะคะยากที่สุดเลยนะเมื่อวานก็คือเป็นสีผสมคือก็อดซิลล่าผู้ชมสังเกตนะมันก็จะมีลักษณะของความเป็นแบบสีน้ำเงินความคลีบนะคะความสีดำเอยใดแต่สีที่มีขายวันนี้ที่ฉันไปเลือกซื้อนั้นมีสีแดงมีสีส้มมีสีเขียวมีสีม่วงมีสีแบบน้ำตาลมีสีแบบสีขาวมีทุกสีอ่ะใช่มีทุกสียกเว้นสีดำกับสีฟ้า <laughs> ก็เลยว่าเฮ้ยมันจะได้วะเนี่ยแค่แบบเริ่มต้นไปซื้ออุปกรณ์ก็คือไม่มีแล้วไงเราก็รู้สึกว่าโอเคไม่มีไม่เป็นไรเราขอแค่ให้รูปร่างหน้าตามันดูคล้ายๆแล้วกันนะแล้วสีก็ใช้อะไรที่มันมีไปวันนี้อีฉันก็เลยมีสีผสมอาหารสีเขียวแล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือ ลืมหยิบมา แต่สรุปวันนี้นะคะได้แต่สีเขียวมาสีเดียวเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะคะเพราะเราก็จะปั้นให้รูปทรงรูปร่างเหมือนนะคะแต่สีเราเน้นเป็นแบบเฮ้ยก็อดซิลล่าที่อยู่ในออมนิทริกซ์ในเรื่องเบนเทนหรือเปล่า <laughs> เป็นแบบเฮ้ยสีเขียว เฮ้ยแม่เจอแล้ว <laughs> และอีกสีหนึ่งค่ะนี่สีแดง <laughs> คุณผู้ชมเราได้มาสองสีนะคะเป็นสีเขียวกับสีแดงสีเขียวกับสีแดงนะคะอุ้ยสีเขียวกับสีแดงนะคะอุ้ย <laughs> วันนี้ฉันได้ทักไปขอสูตรจาก TikToker อินฟลูเอนเซอร์ทางด้านอาหารชื่อดังคนหนึ่งนะคะคุณ TS Wall นะคะได้ให้สูตรกับฉันมาดังนี้ค่ะมีแป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียวมีนมแค่นี้นะคะผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลยนะคะวันนี้จะเป็นยังไงคุณผู้ชม ตื่นเต้นแล้วมาเริ่มกันทำเลยดีกว่าค่ะกับบัวลอย ก็อดซิลล่ามาเริ่มกันเลยนะคะคุณผู้ชมนี่แม่ฉันถ่ายลง TikTok ให้ด้วยนะ <laughs> เราเริ่มจากแป้งข้าวเหนียวค่ะเป็น2ถ้วยตวงนะคะเฮ้ยเพิ่งเคยทำขนมครั้งแรกเลยนะเอาจริงๆคุณผู้ชมนะฮะก็จะแบบทุลักทุเลนิดนึงนะไปค่ะตัดไปแล้วอีฉันตัดไปค่ะเฮ้ยเอาหก อีฉันจะใช้ถ้วยน้ำจิ้มของเรานะคะเป็นถ้วยตวงนะคะไปเลย1ถ้วยนะคะ เหรียญเฉียนมาแล้วค่ะอ่ะหนึ่งถ้วยนะคะป้างถ้วยสองป้าง <laughs> ไปค่ะแล้วก็แป้งข้าวเหนียว เอานี่แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้าอีกหนึ่งถ้วยค่ะ2 ต่อ 1นะคะเมื่อกี้เราลงข้าวเหนียวไปแล้วนะคะแล้วก็ตามด้วยข้าวเจ้านะคะอีกหนึ่งถ้วยโอ้ไป ปุ๊บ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 มันปรุงยาเหมือนเรียนอยู่ออกฟอร์ดแล้วก็ตามด้วยนมนะคะอีกหนึ่งถ้วยค่ะป๊อกตัดไปแล้ว อุ้ยทำไมนมนี่มันจะตีเนี่ย อ้าวมาแล้วค่ะคุณผู้ชมหนึ่งถ้วยนะคะหมดกล่องพอดี
อ๋อแล้วนี่นมไรเรา
จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะคะอีฉันก็ไม่รู้ว่าสูตรนี้มันได้หรือเปล่านะดูสิมันจะเกาะตัวกันหรือเปล่า ดูสิจะสำเร็จไหมวันนี้กูใช้แรงงานแม่อีกเช่นเคยนะ <laughs> ปั้นไปเรื่อยๆนะคะเริ่มออกมาเป็นทีเป็นท่าแล้วคุณผู้ชมเนื้อเริ่มเข้ากันแล้วนะคะนี่อุ้ยมีความแบบเนื้อไอติมอยู่พอสมควรเลยนะเนี่ยต่อไปเราจะตักแยกนะคะไอ้นี้คือจะให้เป็นครีบมันผมไม่ต้องใช้เยอะมากเพราะว่าตัวเราต้องใช้เยอะหน่อยเริ่มกันเลยนะฮะกับการใส่สีเขียวไปค่ะคุณผู้ชมตึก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 ผสมค่ะ วู้ ขั้นตอนในการผสมปนเปแล้วนะคะคุณผู้ชม มาแล้วมาแล้วมาแล้วฮึฮะฮึดูดีนะดูดีนะ นี่นะคะคุณผู้ชม <laughs> ใช้แรงงานแม่ <laughs> และต่อไปเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะคะนั่นก็คือการปั้นแล้วค่ะที่ฉันขอตัวไปล้างมืออีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อความสะอาดและสุขภาพอนามัยที่ดี <laughs> เหมือนเคยดูคลิปผ่านๆมานะคุณผู้ชมเขาว่าต้องเอาแป้งมาแบบโรยๆให้มันไม่ติดมือก่อนอันนี้ก็ไม่รู้นะอันนี้แบบสรรหาทำเอาเองนะนี่ เพื่อที่จะให้แป้งบัวลอยไม่ติดมือเรานะคะมาเริ่มปั้นกันเลยดีกว่าอีฉันน่ะจะเริ่มปั้นในส่วนของอุ้ยคุณผู้ชมแป้งมันหนืดมาก มาเริ่มปั้นกันเลยนะคะดิฉันจะปั้นเป็นส่วนของขาก่อนแล้วกันคุณผู้ชมแป้งมันนวลเกินอ่ะแป้งมันนวลนะคุณผู้ชมมันยากกว่าที่คิดนะเนี่ยเป็นหางก่อนแล้วกันคุณผู้ชมปั้นเป็นหาง มันยืดเกินอ่ะดูแบบเราต้องเพิ่มแป้งมาคุณผู้ชมลองปั้นเป็นตัวนะอีฉันปัดเป็นตัวนะน่าจะปั้นแบบเป็นรูปเป็นตัวเงี้ยน่าจะยากแล้วแป้งมาโรยที่จานก่อนนะคุณผู้ชมปั้นแล้วจะได้แบบเฮ้ยไม่ติดจานอะไรเงี้ย ตัวค่ะ แม่ฉันก็ล้างขวดอยู่ค่ะ <laughs> ยากมากคุณผู้ชมให้เห็นนะอีฉันอยากให้เห็นตอนมันปั้นว่ะทำไงวะเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วมันไม่ได้ง่ายเหมือนดินน้ำมันนะเอาดีๆคุณผู้ชม หัวค่ะก็ซิล่าของเราขามันต้องใหญ่เดี๋ยวค่ะอีฉันจะให้นี่เป็นน่องขาเลยน่องขาหนึ่งคุณผู้ชมดูลักษณะ detail มันได้อยู่นะอีฉันว่า ให้ดูนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ขาเริ่มมาสองข้างแล้วโอ้โห น้องก๊อตจิเราขาต้องใหญ่เป็นธรรมดานะคะนี่รูปทรง detail คือได้เวอร์เหมือนก้อนลี่ <laughs> คุณผู้ชมมาที่เห็นในคลิปนี้เล็บไม่ได้ดำนะคะแป้งบัวลอยไปเข้าซอกเล็บค่ะและที่สำคัญของก็อดซิลล่านะคะก็จะเป็นครีบนะคะเป็นครีบปะการังมาเดี๋ยวเรามาปั้นกันดูนะคะก้อนอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมแล้วแม่ฉันกล้องโยกเลย มาปั้นปะการังมันจะเป็น3แฉกนะคุณผู้ชมนี่3แฉกนะคะแล้วเราก็ปักไปเลยกลางตัวนะคะนี่มีความเป็นก็อดซิลล่าแล้วหรือยังทุกคนบอกกันเป็นเสียงเดียวเลยว่ายัง <laughs> ครีบน้องจะต้องแบบว่าตุยๆแบบนี้นะถูกต้อง ทำครั้งแรกนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมบอกเชื่อเลยค่ะดูจากสภาพแล้วบอกว่าทำหลายครั้งก็ไม่เชื่อค่ะใส่ตาให้น้องค่ะอันนี้จะเป็นเม็ดตาน้องนะคะแปะลงไปแปะอ่ะนี่คุณผู้ชมให้ดูนะคะให้ดูนะคะว่าน้องก็อดซิลล่าของเราออกมาในรูปแบบนี้นะคะเป็นกบหรือเปล่า
เออ <chuckles> อยากจะว่าเหมือนกบ
ทันแทนทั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 นแทนทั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 นส่วนก้อนนี้มันเหลือนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวฉันจะทำ detail พวกฟงพวกฟันให้นางนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะคุณผู้ชมตั้งหม้อแล้วก็ตั้งน้ำนะคะรอให้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะจับนางลงไปอาบกันเลยจ้าหลังจากต้มน้ำไม่เดือดเราก็จะจับนางลงหม้อกันค่ะไปแล้วค่ะคุณผู้ชมลงไปทั้งตัวเลยนะคะน้องลงไปแล้วค่ะตุ่มตุ่มตุ่มอยู่ในน้ำเลยนะคะก็อดซิลล่าจังหวะนี้เพลงต้องขึ้นเลยค่ะ ให้เราต้มรอจนกว่าน้องเขาจะลอยตัวขึ้นมาเลยนะคะแต่ฉันเริ่มไม่มั่นใจแล้วเขาจะลอยมาหรือเปล่าตัวหนักขนาดนั้นอะ <laughs> หนูครับหนูครับอยู่ โอ้คุณผู้ชมน่ารักอะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมบัวลอยก็อดซิลล่าค่ะโอ้หน้าตาออกมาอ้วนท้วมเหมือนแมวน้ำเลยนะต่อไปนะคะเราก็จะตักน้ำกะทิที่เราต้มเมื่อกี้มาราดตัวน้องเลยค่ะคุณผู้ชมดูสีสันน่ารับประทานมากเลยนะคะคุณผู้ชมดูนี่เห็นไหมน้องก็อดซิลล่าอีฉันเหลือนะไม่รู้ทำอะไรก็มาทำเป็นไข่ก็อดซิลล่านะคะแต่ finish look ของน้องเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมโอ้โห ก็อดซิลล่ามากจมอยู่ใต้น้ำครึ่งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาลองชิมน้องกันดูว่าน้องรสชาติจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะเริ่มทำตอน5 โมงเสร็จตอน4 ทุ่ม <laughs> ยาวนานมากไม่ใช่นะฮะใช้เวลาทำประมาณเกือบ
นี่ค่ะคุณผู้ชมได้ออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองชิม
ทำตอน5 โมงเสร็จตอนเกือบ1 ทุ่มนะคะกับนี่เลยบัวลอยก็อดซิลล่าจะเป็นอย่างไรมาลองชิมกันเลยค่ะดูกันเลยค่ะคุณผู้ชมนี่จะเริ่มตัดเป็นแบบส่วนที่น่าจะกินได้นะน่าจะสุกนะเป็นส่วนของหางนะคะหางน้อง ลองดูนะคะ3 4และแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้บัวลอยก็อดซิลล่าถือว่าสำเร็จ ถึงแม้ว่าก็อดซิลล่าอาจจะไม่ได้ออกมาดั่งความฝันที่เราตั้งไว้นะคะดูว่า reference ที่เราตั้งไว้ตอนแรกแต่ว่าเฮ้ยมันก็ดูเป็นก็อดซิลล่าอยู่นะมีคงมีครีมมีอะไรครบมีหางครบนะคะแล้วก็รสชาติก็คือบัวลอยเลยถือว่าคลิปนี้สำเร็จมากๆเลยค่ะปรบมือ <laughs> ถือว่าจบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้และคลิปต่อไปอยากให้ฉันทำอะไรอีกหรือว่าเฮ้ยพี่อยากกินไอ้นุอยากให้ลองอันนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้อีฉัน THAMMACHAD ต้องขอตัวไปกิน ต้องขอตัวไปรับผิดชอบบัวลอยนี้ให้หมดก่อนนะคะทั้งก้อนเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะเฮ้ยบัวลอยบัวลอยก็อดซิลล่าใครมันจะไปทำวะ